ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้พบกับผม ช่องอัษฎาวุฒิ บอนสีนะครับผมครับ กับไม้ rare item นะครับมีทั้งเก่าและใหม่นะครับผมนะครับ ก็อันนี้ก็อาจจะ เริ่มเก่าแล้วนะครับครับ เดี๋ยว ออเดอร์วันนี้นะครับ จะส่งพรุ่งนี้ นะครับผมนะครับ อันนี้ก็จับน้องตากแดดไว้เป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วนะ ครับเผื่อไปนะครับผมคลิปนี้นะครับปีศาจแดงนะครับผมนะฮะหน้าเทพๆนะครับมือสั่น ขามือสั่น ครับ ใบเบี้ยก็ป้ายด่างนะครับผมนะครับปีศาจแดงนะครับ นะ กระถางนี้นะครับ ได้อยู่ที่300 บาทนะครับผม300 บาทนะครับ ปีศาจแดง ก็ สวยสดงดงามนะครับผม ต่อมาก็เป็น ออปติมัสกระถาง 5.5 นะครับผมนะครับ ออปติมัสนะครับ เป็นเจน2นะครับผมนะครับ วันนี้ออปติมัสปล่อยให้อยู่ที่ 550 ครับผมนะครับเอาใจหน่อยนะครับ ต่อมาก็เป็นผีตาโขนนะครับผม จาก 1,700 วันนี้เดี๋ยว ลงให้นะครับเพราะว่าเป็นหน่อด้วยลูกค้านะครับอยู่ในกระถาง6นะครับผีตาโขนนะครับ 1,600 บาทนะครับผม 1,600 บาทนะครับผีตาโขนนะครับ ไม้ rare item ที่ราคาสูสีดูดี แล้วก็ กับ Sunset Sky นะครับผมตอนนี้ขึ้นขึ้นลงลงหลักร้อยหลักสิบกันอยู่นะครับนะ ก็กำลังจับต้องได้นะครับผมปกติผีตะโขนฟอร์มนี้แยกหน่อด้วยเนาะ ก็จะอยู่ที่ผมเคยอยากได้นะครับผมแต่เอาไม่ได้ก็ หลัก 3,000 กว่าเลยนะครับผมนะฮะ ก็ตอนนี้ กระเถิบราคาลงมาหน่อยนะครับผมนะก็พอจับต้องได้ก็เอามาแบ่งปันนะครับแยกหน่อผีตะโขน 1,600 บาทนะครับผมนะฮะ ต่อมาอันนี้ไม้ใหม่ล่าสุดจำนวนแทบไม่มีเลยนะครับผมและเป็นไม้ที่ตลาด ต้องการสูงนะครับผมนะครับนี่คือคุณพระนะครับผม หมายก่อนผมแอบมองนะฮะปลายปีนี้เองนะครับผม ปลายปีนะครับคุณพระหรือจะเป็นต้นปีนะจำไม่ได้แล้วนะครับผมคุณพระฟอร์มนี้นะครับ อยู่ที่ 23,000 นะครับผมนะครับ 23,000 นะครับได้แต่มอง วันนี้น้องมาถึง บ้านได้แล้วนะครับผมนะครับ เป็นเนื้อทองที่แบบ พระคุณพระช่วยคุณพระจริงๆนะครับผมสวยงามมากเลยนะครับผมนะครับ โอ้สวยสวยจริงๆครับผมอัษฎาวุฒิไม่ได้แกล้งชมนะ ครับโอ้โหต้นนี้นะครับวันนี้เปิดให้อยู่ที่ นะฮะ 4,400 บาทนะครับผมไปเปล่าไม่รู้นะครับผม ก็จะเห็นคุณค่านะเพราะเป็นไม้ที่ตลาดต้องการสูงนะครับแต่ราคาก็จะสูงหน่อยเพราะจำนวน มีดแรกยังไม่ค่อยมีคนมีเลยมั้งครับนะฮะเพราะว่า นะครับ แต่ไม่รู้มีมีดสองอย่างครับ ครับ 4,400 บาทนะครับคุณพระกระถาง 5.5 นะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นไม้ใหม่นะครับไล่ตูดตามมาติดๆเนี่ยนะครับผมได้มาแบบฟุกๆนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับผมนะฮะผมลุ้นนะครับผม นะครับเพราะว่าผ่าชิ้นใหญ่นะครับเจ้าของเขาบอกผ่าชิ้นใหญ่นี่คือ ในอะไรเขาเรียกในการตั้งชื่อนะครับผมนะฮะผมเห็นอยู่นะครับนี่คือ เขาไม่น่าเรียกไอ้นะครับผมแต่เป็นไอ้ทองเขียวนะครับผมนะครับทองเขียวว่างั้นนะเรียก นะครับทองเขียวผมลุ้นหลอดนี้ว่าจะหลุดไม่หลุดโอ้โหด่างป้าย เอาซัด โอ้โหนะครับ สุดๆเลยนะครับเป็นอะไรที่มีเสน่ห์นะครับผมนะครับทองเขียวเป็นไม้ใหม่นะครับกระถางนี้ขออยู่ที่650 บาทนะครับผมไซส์ใหญ่ ขึ้นมาแล้วนะครับกระถาง6นะลูกค้าอันนี้กระถาง6นะครับผมนะครับ ฝากคุณพระด้วยนะครับ 4,400 บาทเบาวิวเลยนะครับผม นะฮะ ต่อมาก็เป็นซับลุงโลดนะครับผมซับลุงโลดวันนี้ก็ ไลฟ์ เล็กๆน้อยๆนะครับผมนะครับ เพราะว่าเป็นอะไรที่ทุกคน ช่วงก่อนสงกรานต์นะครับแล้วก็จะมีหลังสงกรานต์กันนะครับผมแต่รับประกันว่า แพ็คไม้อย่างดีนะครับซับลุงโลดนะ โอ้โหสวยสดงดงามนะครับซับลุงโลดต้นนี้ หาต้นไหนมาสู้ยากครับผมนะครับซับลุงโลดโอ้โห ป้ายแบบ ลึก หลอดใหม่มาอีกแล้วนะครับผม จริงๆใบมีเยอะครับผม ชอบให้เขาแบบ สวยๆ 3-4 ใบคือบางคนซื้อไม้ไปเลี้ยงครับผมนะฮะก็ พอไปถึงนู่นนะฮะถ้าใบเยอะๆนะฮะก็บางทีมีใบ ชำรุดเขาเรียกว่าการเดินทางจากขนส่งนะฮะก็จะมีบ้างแต่กรณี ลูกค้าจะ เสียใจนะครับผมก็เลยเอาแบบ สวยๆแข็งแรงแข็งแรง 3-4 ใบเนี่ยครับผมกำลังดิ้งๆเลยครับผมนะครับกระถางนี้นะครับซับลุงโลดให้อยู่ที่ เอาไป390นะครับผม ที่แรกจะเอา450ไม่เอาแล้วครับนะครับแล้วก็ คลิปนี้ก็ นะครับ เหมือนเดิมครับผมค่าส่งนะฮะ50 บาท นะครับท่านที่โอนนะครับ ผมมาชื่นชมใบหอกกระถางนี้เหลือเกิน นะครับเป็นไม้ที่สวยเอามากๆเลยนะครับผมนะครับหลอดเนี้ย ผสมทองออกมาเลยนะเหลืองออกมาเลยครับผม นะครับอันนี้จริงๆใบดกอันนี้ใช่ไหมครับนะครับทุกคนเคยเห็นนะฮะเขา นะฮะดูการป้ายนะครับเป็นบอนป้ายแล้วก็ด่างนะครับเป็นไม้ป้ายแล้วก็ไม้ด่างผสมกันนะครับผม ดูจากที่ว่าเนี่ยฮะปลายใบนั่นคือป้ายนะครับผมการกัดสีก็คือกัดสีนะครับผมป้ายก็คือป้ายแต่ต้นนี้ มีหน่อแล้วนะ ก็ถ้าเขาเรียกว่าเขาได้ทายาทแล้วนะครับผมต้นนี้นะครับใครเอาไปถือว่าคุ้มนะครับผมนะครับ วันนี้ก็ ต่ำสุดแล้วนะครับผมต้นนี้นะครับนะต่ำสุดคือหมายถึงว่าถ้าต่ำกว่านี้ก็คือว่าขาดเยอะนะครับผมจริงๆก็ขาดอยู่แล้วนะครับผมอยากให้ลูกค้าได้ไม้สวยๆไปเลี้ยงนะครับ คือไม้แบบบางครั้งคนซื้อแล้วจบเลยนะครับผมสวยที่สุด นะครับเพราะเป็นไม้เมล็ด นะครับดูนะฮะแอบมีป้ายขาวแต่ละใบนะครับผม850นะครับผมนะฮะต่ำกว่านี้คือขาดมากกว่านี้ครับ ต่อมาก็เป็นประกายแสงประกายแสงฟอร์มนี้ยังอยู่ที่ 1,200 1,300นะครับผมนะครับดาราเขาเรียกว่าดาราประกายแสงนะครับผม นะฮะกำลังเก่งนะครับผมน้องอยู่ในกระถาง6นะครับผมดาราประกายแสงนะฮะตัวนี้เป็นหน้าออกม่วงๆเขียวม่วงๆแล้วก็ป้ายชมพูป้ายนะครับ นะฮะ ครับผมกระถาง6นะครับดาราประกายแสงนะครับนะอาจจะมีแสงแดดเข้ามาแสงนะ กระถางนี้นะครับให้อยู่ที่650นะครับผมนะครับ650 บาทเอา ผมไม่ได้จัดโปรอะไรแล้วครับนะฮะก็ขายถูกๆเฉยๆนะครับนะฮะ ครับอันนี้เป็น เขาเรียกว่าดาราจักรวาลนะฮะเป็นตัวหน้าเทพเลยนะครับและมีอยู่2ต้นนะครับ อาจจะผ่าชิ้นใหญ่เกินไปนะครับผมนะครับ ก็ เกือบ ก็แค่ เกือบเดือนนะครับผมต้นนี้นะครับก็ส่งคอมแพคไปแล้วนะครับผมนะครับ ดาราจักรวาลนะครับผมตัวเทพนี้2ต้นคู่เลยนะครับผมหลอดใหม่มาดูนะครับดูนะฮะโอ้หลอดใหม่นี้ไม่เผือกอยู่แล้วครับหลอดนี้เผือกนิดๆแต่ก็ไม่เผือกนะครับผมเพราะมีเขาเรียกว่า ความเขียวปะปนอยู่นะครับผม90 บาทนะครับผม ดาราจักรวาลนะครับ ต่อมาก็เป็น เศรษฐีปีชวดอันนี้เป็นจอมนะครับผมเป็นจอมนะเดี๋ยวจะแบ่งจอมให้นะครับผมก็ ตอนที่ผมปลูกปรุงดินให้ใหม่นะครับเมื่อ 3-4 วันที่แล้วก็เคี่ยวเพียบเลยนะครับแต่ตอนนี้ น้องจับต้องได้นะครับผมจับต้องได้นะครับผมนะครับ อันนี้เป็นจอมนะครับจอมอายุได้ประมาณจริงๆก็มีหลายใบอยู่นะครับก็ เอาแค่ใบเดียวพอนะครับนะฮะเพราะว่าเราจะดั้มราคาจอมเจ้าจอมนะครับเศรษฐีปีชวดนะครับผมถ้าเกิดใครชอบเลี้ยงไม้จอมนะต้นนี้จอบโจทย์ก็เอาไปนะครับผม250 บาทนะครับผมเคี่ยวเพียบนะครับ ก็ นะฮะ ไม่รู้คิดยังไงขายไม้จอมวันนี้นะครับเศรษฐีปีชวดหรือว่าใครไม่เอาจอมก็เอาลูกเอาเต้าเข้าไปนะครับผมนะครับเอาลูกเอาเต้าเข้าไปเศรษฐีปีชวดนะครับผมนะครับ2ใบนะครับผมนะฮะกระถาง4นะครับ2ใบเศรษฐีปีชวดขอ90 บาทนะครับผมนะครับ ว้าวราคา อ่ะอันนี้ก็เห็นแก่แม่เขานะครับหลอดนี่ ด่างแดงส้มชมพูเลยครับหลอดใหม่นะครับพูดถึงหลอดใหม่นะครับ90 บาทเหมือนกันนะครับต้นนี้นะครับเศรษฐีปีชวดนะครับขายคงไม่คิดมากนะครับ คือเป็นไม้ที่ผมเอฟแพงที่สุดนะครับผมเอาไม้เข้าสวนนะครับ ในบรรดาไม้นะครับ แต่จริงๆมีราคาแพงกว่านี้นะครับแต่ก็ผมเอฟ เศรษฐีปีชวดต้นแรกเข้าสวนนะครับ 8,300 นะครับผมนะฮะราคาประมูลด้วยครับ 8,300 ฟอร์มแค่นี้นะครับผม 8,300 โอ้โห เมียด่าไป3 วันนะครับ เอาไปได้ยังไงแต่ก็เอาไปแล้วนะครับผม กระถางนี้เอา50 บาทพอนะครับผมเศรษฐีปีชวดมีดเดียวกันนะฮะเป็นลูกเป็นเต้าของต้นนี้แหละครับผมนะครับต้นนี้ขายจอมเลยนะครับเอาไปประดับสวนนะครับผม ถ้าคุณลูกค้านะครับเอาไปเลี้ยงนะครับ อันนี้ผมเลี้ยงนอกตู้นะลูกค้า เลี้ยงนอกตู้ก็จะเตี้ยนะครับผม คืออันนี้ตามประสบการณ์เลยนะครับผม ใครเอาไม้สวยเลี้ยงนอกตู้ได้จะไม่สูงนะครับเต็มที่เลยนะครับผมสูงสุดเลยนะครับฟุตนึง ไม้จะใหญ่ขนาดไหนก็ช่างนะครับผมบอนสีเรานะครับเต็มที่ฟุตนึงนะครับผมแต่ว่าเผลอไม่ถึงฟุตนะครับผมสวยนะคนที่เลี้ยงนอกตู้นะฮะแต่เผอิญว่าบางครั้งอาจจะสวยช้ากว่าเลี้ยงในตู้นะครับผมการเลี้ยงในตู้ก็จะเร่งความสวยนะฮะการกัดสีก็ธรรมชาตินะครับผมพ่อค้าบางคนที่มีตู้เยอะแยะนะครับเขาก็ต้องเร่งนะฮะเพื่อให้ทันทำจำนวนทันนะครับ250นะครับ ต่อมาเป็นไม้ของอาจารย์ปอนะครับผมนะฮะอันนี้คือ แดงโซดานะครับผมแดงโซดาขายอยู่50 บาทนะครับหลอดใหม่จึ้งมากเลยนะครับแดงโซดาไม้ของอาจารย์ปอนะครับผมนะครับฝากต้นนี้นะครับ600นะครับดาราประกายแสงนะครับผม600เท่านั้นนะครับผม นะฮะ11 นาทีแล้วนะครับผม ครับตัวนี้ครับผม ซื้อแม่มาอย่างแพงเลยนะ 3,700 แม่เขานะครับผม 3,700 นะครับ เป็นตัวพื้นดำม่วงนะครับผมแต่ตอนนี้ ดาราหน้าธรรมดาเขาลงกันนะครับเหลืออยู่แค่ กระถางไม่เกิน100นะครับกระถาง4นะครับผมก็เลยพลอย อันนั้นไปด้วยนะครับผม ตัวหน้าม่วงนะฮะแต่ตัวเนี้ยยังไม่ค่อยม่วงมากนะครับผมเป็นม่วงนะฮะ ม่วง เราก็ไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับม่วงแบบไหนนะครับผม เพราะว่าล้มจอมไปนะครับ ก็ไม่ขายแล้วครับผมนะฮะเอาเดี๋ยวแบ่ง เขาเรียกว่า อีกสักครั้งนะครับผม นี่คือ เทพสุธานะครับผมแม่พันธุ์นะครับ หน่อน่าจะใกล้มาแล้วนะครับผมใหญ่จัดแล้วนะครับผมกระถาง8นะครับ เอาไป650แล้วกันนะครับผม650บาทนะครับผม650บาทนะครับ มี2กระถางนะครับผมนะครับ ไปซะแล้วนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะต้องแพ็คส่งให้นะครับผม 1,500 บาทนะครับน้องไปครับคือมีคน ที่รักบอนสีแล้วคิดว่า นะน้องน่าจะไปอยู่ด้วยก็ไปจริงๆนะครับผม 1,500 บาท ครับไม่มีต่อสักอีนะครับผมเพราะไม้แม่พันธุ์นะครับผม คือไม้สวยต้องเก็บครับ คนรักบอนสีนะฮะ ครับกระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับผมได้มาต้นนึงนะครับผม นะครับ กระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็ได้มาถูกก็ปล่อยถูกนะครับ250นะครับผม น่าจะเป็นหน่อด้วยมั้งครับ นะครับ น่าจะเป็นหน่อด้วยนะครับ กระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับผม250 บาทนะเปิดหน้าแล้วครับผมกระบองท้าวเวสสุวรรณบอนใบหอกที่สวยสดงดงามนะครับเป็นอะไรที่มีเสน่ห์นะครับกระถางนี้นะครับผมนะครับ กระถางนี้ฮะเป็นใบหอกนะครับผมคุณลูกค้าดูนะครับผมยังเก็บ ใบที่เขาด่างสวยไว้นะครับยังประคองไว้นะฮะ อันนี้ก็หลอดใหม่มาเปิด คนละเวอร์ชันเลยนะครับ นะจะเป็นแดงสด ปนเขียวปนม่วงอันนี้จะเป็นปนม่วงที่แบบ แต่ก็ตามนั้นนะครับอันนี้ฟอร์มใหญ่แม่พันธุ์แล้วนะ หน่อใกล้มาแล้วครับ ผมปล่อยให้อยู่ที่ เอาไป ผมเคยขาย1,000 กว่านะต้นเนี้ย แต่ตอนนี้ยิ่งใหญ่ขึ้นนะฮะ หน้าไม้จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ เป็นไม้เมล็ดก็จะอย่างนี้นะครับจะเปลี่ยนหน้าตามฤดูหรือเปล่าไม่รู้นะครับไม้เมล็ดนะครับผมก็ได้อยู่ที่550นะครับผมนะครับ อันนี้นะเป็นไม้ที่ผมได้มา2ต้นนะครับ คือป้ายแบบนี้ครับผมเป็นบอนใบหอก เขาเรียกว่าป้ายสี จะม่วงม่วง นะครับผม อันนี้เป็นหลอดใหม่เขานะครับผมนะครับ ครับ สองต้นเลือกเอานะครับแต่ราคาคนละราคานะครับขายตามความสวย ตามนั้นนะแต่เปิดป้ายมาหมดแล้วครับผมหลอดใหม่ นะฮะ ป้ายแบบนี้นะครับ คือป้ายแบบนี้ไม่พอสะโพกแบบนี้ด้วยนะครับเป็นอะไรที่ นิยมอยู่ครับผมเป็นบอนป้ายป้ายแบบ ม่วงครีมครีมครับผมนะครับ ปนแดงนะครับผมนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะมีสีเหลืองเข้าหรือเปล่านะวันข้างหน้านะครับ กระถางละ300 บาทนะครับผม แล้วแต่จังหวะใครนะครับแต่หลอดนี้เปิดมาใครได้ก่อน ลูกค้าท่านใดนะครับได้ก่อนก็โชคดีไปนะครับคือหน้าไม้เปิดมา2ติดอันนี้เพิ่งเปิดมา1ติดอันนี้ก็เปิดเหมือนกันครับแต่ติดน้อยๆนะครับผมแต่ก็ขาย300นะครับผมมา600นะกระถางผมก็ขายให้แบ่งให้นะครับ เนี่ยตัวนี้ต้องมาพักฟื้นนะครับผมไม้แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า ทองส้มๆนะและปนและเป็นบอลป้ายนะอันนี้ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับผมแต่หลอดใหม่เข้ามาแล้วนะครับผมเลี้ยงไม้ต้องอดทนนะครับผมบางที อันนี้เขาเรียกกิจโรมันนะกิจรามัน กิจรามันก็ เอาไป350นะครับผม คือต่ำกว่านี้เดี๋ยวเจ้าของไม้จะว่ากิจรามันนะครับผมนะครับเป็นตัวแผง ไม้ก็พอมีครับผมนะครับ ไม้ เพิ่งจะเปิดตัวนะครับผมนะครับ เป็นปักษาวานอนนะครับผม นะครับ ยังเป็นชื่อลอยอยู่นะครับลูกค้าต้นนี้นะเดี๋ยวจะขายเป็นต้นไม่รบกวนเวลาเยอะนะครับผม นะครับ ถ้าใครเห็นความสวยเขานะครับ ปักษา วานอนนะครับผมนะครับ คือระหว่างลิงกับ ใบหอกปักษานะครับราคา ผสมกันนะครับ แล้วก็ออกมาอยู่ในกระถาง8นะฮะ หน้าไม้เปิดดิงดัง สุดสวยแล้วนะครับผมนะครับปักษาวานอนนะครับผม นะฮะกำลังโปรโมทอยู่นะครับผมก็แบ่งมามีดแรกของเขานะฮะ มีเขาเรียกว่าไม่เชิงมีดแรกนะครับก็แบ่ง แบบแถวแถวหน้านะครับผมเขาให้ไปเอานะ และหลอดใหม่เปิด เนาะ ลูกค้า ครับกระถางนี้นะครับผมกั้นใจปล่อยเลยนะไม้แบบกะเอาเขาให้มาทำจำนวนนะครับผมแล้ว ค่อยแบ่งพร้อมๆกัน แต่คุณลูกค้าเอาไปก่อนเลยนะครับผมนะครับ750 บาทนะครับผม ขอหน่อยขอสัก50 บาทนะฮะ คือร้อนๆนะครับผมเมื่อกี้ไฟแนนซ์โทรมาครับ <laughs> อัษฎาวุฒิไฟแนนซ์โทรมานะก็เลยต้องปล่อย ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ094นะครับ7294385นะครับผม บริการปลายทางก็60 บาทนะครับผม นะฮะปลายทาง60 บาทแต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการ ต่ำกว่านั้นก็คือว่า โอนนะฮะ50 บาทนะครับผม นะครับ ต้นนี้ไม่มีใครชอบหรอกครับนะครับผมปล่อยให้นะครับผมในวันนี้นะจาก800นะครับ จาก850นะครับนะฮะผมให้อยู่ที่ เอาไป650นะครับผมกระถางนี้นะฮะ ไม้เป็นไม้ ไม้ไม่มีชื่อเนี่ยครับผมนะครับเป็นบอลใบหอกนะฮะสวยๆหน้าแบบนี้นะครับ อุ๊บ โอ้โห ต้นนี้ขึ้นกระถาง8ไปแล้วนะลูกค้าแล้วครับแล้วก็จะเลี้ยงนอกตู้แล้วนะครับผมนะครับ เป็น ตระกูล ไก่นะครับผมนะฮะ พวกตระกูลมงคลไก่ฟ้านะครับผมนะครับสวยนะครับผมนะครับ นะฮะตระกูลมงคลไก่ฟ้านะครับเป็นฝักเดียวกันนะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับผมเริ่มเลี้ยงนอกตู้แล้วเพิ่งเอาออกมานะครับเดี๋ยวจะให้เขา เติบโตแล้วก็ลงหัวนะครับผมเอาไปกระถางนี้นะครับ เอาไปที่500 บาทนะครับผมเอา450ก็ได้นะครับผมนะครับนะฝักเดียวกับมงคลไก่ฟ้าแต่มงคลไก่ฟ้าก็อย่างแพงเลยนะครับ เป็นไม้แยกหน่อครับผมนะครับ ไม้แยกหน่อใบหอกนะครับผม นะครับ กระถางนี้นะครับ250 บาทนะครับผม250 บาทเป็นหน่อครับผมนะฮะแล้วดูหลอดใหม่นะครับผมนะครับอันนี้เป็นพวก ต้นแม่เขานะครับผม ต้นแม่เขาจะด่างแบบนี้นะครับนะฮะตอนนี้ ก็แยกออกมาจากต้นนี้แหละครับผมนะครับ ครับวันนี้ขอสวัสดีนะครับ วาจาใดก็พูดไม่ดีก็กราบขอประทานอภัยนะครับFC ทุกท่านนะครับผมนะครับ ครับขอบคุณมากครับ